สวัสดีครับ ในช่วงที่เกิดโรคระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับ การดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนแต่ละท่านนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับฉะนั้นคำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองก็คือการ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ การล้างมือด้วยสบู่และน้ำด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อย่างไรก็ตามขณะที่ต้องเดินทางออกไปด้านนอก หรือไม่สะดวกในการล้างมือด้วยสบู่และน้ำนะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบ เช่นเจลแอลกอฮอล์นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อไวรัสได้นะครับ ในช่วงที่เกิดภาวะขาดแคลนเจลแอลกอฮอล์นะครับ ก็มีคำแนะนำเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรนะครับ ในการล้างมือแทนนะครับ อาจจะเป็นในรูปของสเปรย์นะครับ หรือในรูปของสารละลายนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีวิธีการทำผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของมือแห้งนะครับ จากการใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบสำหรับล้างมือนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ที่ช่วยไม่ให้มือแห้งทำกันอย่างไรนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ สารเคมีและอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ กลีเซอรีนนะครับ มีตัวน้ำบริสุทธิ์นะครับ Purified Water นะครับ มีตัวสารแต่งกลิ่น สารแต่งสีนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีตัวกระบอกตวงที่ใช้ตวงปริมาตรนะครับ แล้วก็มีภาชนะที่ใช้ผสมนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้คนผสมนะครับ
Okay.
เรามาดูในขั้นตอนการเตรียมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะตวง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะครับ ปริมาตร เจ็ดสิบเก้า มิลลิลิตร จากนั้นเทลงในภาชนะผสมนะครับ เติมกลีเซอรีนนะครับ ลงใน ภาชนะนะครับ ลงในแอลกอฮอล์นะครับ สาม มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งเราได้สอบเทียบปริมาตรแล้วนะครับ หนึ่ง มิลลิลิตร เท่ากับ ยี่สิบห้า หยดนะครับ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วเทใส่กระบอกตวงนะครับ เพื่อปรับปริมาตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำสะอาดนะครับ จนครบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เทสารละลายที่ได้นะครับลงในภาชนะผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อคนให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะเติมสารแต่งกลิ่นสารแต่งสีนะครับได้ตามความต้องการ โดยใช้สารแต่งสีแต่งกลิ่นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ และสามารถบรรจุในภาชนะบรรจุนะครับที่เหมาะสมนะครับซึ่งอาจจะเป็นขวดสเปรย์นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ง่ายพกพาได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ล้างมือนะครับทำความสะอาดมือที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ล้างมือนะครับที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะครับในความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรนะครับข้อควรระวังของการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับต้องไม่นำไปฉีดในที่ที่มีเปลวไฟนะครับอาจจะติดไฟได้ง่ายนะครับ หลังจาก ใช้แล้วนะครับก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานหนึ่งเดือนนะครับความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็อาจจะลดลงนะครับตามระยะเวลานะครับอันนี้ก็ระมัดระวังในการใช้ประโยชน์ต่อไปครับ